สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เรามี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ เออต้องบอกว่าร้อนแรงมากตอนนี้เลยนะคะ คือสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชา ที่มันกลับมาตึงเครียดกันหนักอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ครับผม
จุดเริ่มต้นจริงๆ ก็คงต้องย้อนไปที่เหตุปะทะกันที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ตอนปลายเดือนพฤษภาคม แล้วมันก็ลามมาถึงเหตุการณ์ที่เอ่อกัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในฝั่งไทยเมื่อเดือนกรกฎาคม
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันบานปลายใหญ่โตนะคะ ไทยตอบโต้ทางการทูตแบบรุนแรงไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ทั้งลดระดับความสัมพันธ์ เรียกทูตกลับ แล้วก็ปิดด่านชายแดนไปหลายจุดเลย
ใช่ครับ และความตึงเครียดที่ว่าเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องมาถึงเวทีระหว่างประเทศล่าสุดเลย ก็คือในการประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนหรือ AIPA ครั้งที่ สี่สิบหก ที่กัวลาลัมเปอร์ เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อค่ะ
มันเกิดการเผชิญหน้ากันทางการทูต ระหว่างผู้แทนไทยกับผู้แทนกัมพูชา ซึ่งเอ่อน่าสนใจมากนะครับ เพราะมันสะท้อนจุดยืนและก็ยุทธวิธีของทั้งสองฝั่งได้ค่อนข้างชัดเจนเลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะใช้ข้อมูลที่เรามีทั้งหมดทั้งข่าว บทวิเคราะห์คำแถลงต่างๆนะคะ มาลองประติดประต่อภาพดู ว่าจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่ AIPA ข้อเสนอของกัมพูชาคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมทำไมไทยถึงค้านแบบหัวชนฝาขนาดนั้น
ครับ
แล้วเหตุผลลึกๆของแต่ละฝ่ายคืออะไร มันเชื่อมโยงกับปัญหาเก่าๆที่เรื้อรังอยู่ไหม และผลกระทบโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจที่หลายคนเป็นห่วงมากๆเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง รวมถึงทางออกที่เป็นไปได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เหตุการณ์ที่ AIPA นี้ถือเป็นจุดสำคัญเลยใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ คือในการประชุมคณะกรรมการบริหาร AIPA วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ตอนท้ายๆการประชุมแล้วล่ะครับ ทางสมเด็จ ควร สุดารี ประธานรัฐสภาของกัมพูชาเนี่ย ท่านเสนอเรื่องด่วนเข้ามาเลย ขอให้ที่ประชุมหยิบยกปัญหาความขัดแย้งชายแดนขึ้นมาหารือ โดยเป้าหมายหลักๆ ที่ประกาศออกมาตอนนั้น คือต้องการให้ไทยเปิดด่านชายแดนที่ปิดไป
อ๋อ ตอนแรกเหมือนได้ยินข่าวลือนะคะว่าจะขอสองเรื่องเลยทั้งเรื่องทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ไทยจับตัวไว้กับเรื่องเปิดด่าน แต่สุดท้าย เอ้า เหลือแค่เรื่องเปิดด่านเหรอคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ใช่ครับ ทางผู้แทนไทยเองก็แปลกใจเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายเนี่ยในเอกสารทางการที่เสนอเข้าที่ประชุม มีประเด็นเดียวจริง ๆ คือเรื่องเปิดด่าน ซึ่งพอเรื่องนี้ถูกเสนอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ทางผู้แทนไทยคือคุณรังสิมันต์โรมก็ยกมือค้านทันทีเลยครับ ไม่รอช้า
โห ค้านทันควันเลย แล้วเหตุผลล่ะคะ เหตุผลที่ไทยใช้คัดค้านนี่คืออะไร ทำไมถึงมองว่าไม่ไม่ควรเอาเรื่องนี้มาคุยในเวที AIPA
เหตุผลหลักๆ ที่ผู้แทนไทยชี้แจงมีอยู่หลายประเด็นเลยครับ ข้อแรกเลยคือชี้ว่านี่มันเป็นปัญหาทวิภาคี
ทวิภาคี
ใช่ครับ คือเป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชาสองประเทศ การดึงเข้ามาในเวทีพหุภาคีอย่าง AIPA ซึ่งมีสมาชิกตั้งหลายประเทศเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงมาก ที่จะถูกทำให้กลายเป็นประเด็นการเมืองระหว่างประเทศไป ซึ่งอาอาจจะยิ่งทำให้การแก้ปัญหามันซับซ้อนยากขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะไปบั่นทอนความพยายามที่กำลังดำเนินงานกันอยู่ ผ่านกลไกเดิมๆที่มีอยู่แล้วด้วยนะครับ
กลไกเดิมที่ว่านี่หมายถึงช่องทางการพูดคุยที่ไทยกับกัมพูชาเขามีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ผู้แทนไทยย้ำเลยว่าเรามีกลไกทวิภาคีที่ใช้คุยกันอยู่แล้ว แล้วก็ทำงานได้ดีด้วยซ้ำนะ อย่างเช่น คณะกรรมการเขตแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ที่ระดับนโยบายเขาใช้คุยกัน หรือคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคหรือ อาร์ อาร์ บี ซี ที่ระดับปฏิบัติการเขาใช้ประสานงานกันอยู่
อือฮึ
ซึ่งต้องบอกว่า จี บี ซี เนี่ยเคยได้รับการยอมรับด้วยซ้ำนะครับว่าเป็นกลไกที่เคยประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาชายแดนมาแล้ว และนอกจากนี้มันยังมีเรื่องของผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที ที่มาเลเซียเป็นแกนนำอยู่ ซึ่งทีมนี้เขาก็เริ่มทำงานในพื้นที่แล้วด้วย ทำหน้าที่ดูแลการหยุดยิงคุ้มครองพลเรือนอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือไทยมองว่ามีช่องทางอยู่แล้ว มีเครื่องมืออยู่แล้ว การจะเอามาพูดใน AIPA อีกมันอาจจะซ้ำซ้อน แล้วก็เสี่ยง เสี่ยงที่จะทำให้เรื่องมันเป็นการเมืองมากขึ้น จนกลไกที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันมันอาจจะทำงานได้ไม่ดีอย่างที่ควรจะเป็น
ใช่เลยครับ นั่นคือแก่นของจุดยืนฝั่งไทยเลย แล้วไทยก็ตอกย้ำจุดยืนเดิมด้วยนะครับ ด้วยเงื่อนไข สาม ข้อที่กัมพูชาต้องทำก่อน ไทยถึงจะพิจารณาเรื่องการเปิดด่าน
ทวนเงื่อนไข สาม ข้อนั้นให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ ข้อแรกเลย กัมพูชาต้องถอนอาวุธหนักทั้งหมดออกจากแนวชายแดน เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะรุนแรงซ้ำรอยเดิม
ค่ะ
ข้อ สอง ต้องร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด แล้วก็พวกวัตถุระเบิดที่ตกค้างในพื้นที่ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องทางมนุษยธรรมล้วนๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝั่ง
อือหือ
และข้อ สาม อันนี้สำคัญมาก คือกัมพูชาต้องปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในฝั่งตัวเองอย่างจริงจัง โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือที่เรียกกันว่า scammers เนี่ยแหละครับ แล้วก็รวมถึงเครือข่ายค้ามนุษย์ที่ใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการ ซึ่งปัญหานี้มันกระทบไปทั่วภูมิภาคอาเซียนเลย ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
โห เงื่อนไขข้อ สาม นี่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันขยายขอบเขตไปไกลกว่าแค่เรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนแบบตรงๆเลยนะ เหมือนกับเชื่อมโยงปัญหาอาชญากรรม เข้ากับการเปิดปิดด่านด้วย เห็นว่าไทยให้ข้อมูลกับทางกัมพูชาไปแล้วด้วยเหรอคะเรื่องนี้
ใช่ครับ ในที่ประชุม AIPA เนี่ย ผู้แทนไทยบอกเลยว่า เราได้ให้ข้อมูลข่าวกรอง เกี่ยวกับแหล่งที่ต้องสงสัยว่าเป็นฐานปฏิบัติการของพวกมิจฉาชีพในกัมพูชาไปแล้ว กว่า ห้าสิบ แห่งเลยนะ ให้ทางการกัมพูชาช่วยเข้าไปจัดการ ไทยมองว่าตราบใดที่เครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้ยังอยู่ แล้วคนไทยคนชาติอื่นๆ ยังถูกหลอกไปทำงาน ถูกกักขังทารุณกรรมอยู่เนี่ย ชายแดนมันก็ยังไม่ปลอดภัยจริง ๆ เพราะฉะนั้นการปิดด่านบางจุดมันจึงยังจำเป็นอยู่ เพื่อกดดัน แล้วก็เพื่อปกป้องผู้คนจากภัยคุกคามพวกนี้ด้วยครับ
ฟังดูมีเหตุผลมากเลยค่ะ แล้วสุดท้ายมติในที่ประชุมเอป้าว่ายังไงคะ ข้อเสนอของกัมพูชาผ่านไหมคะ
ไม่ผ่านครับ ที่ประชุมเอป้าลงมติตามที่ไทยทักท้วงไปเลย คือ ตีตกข้อเสนอวาระเร่งด่วนของกัมพูชาไปครับ
แล้วบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ พอจะทราบไหมคะ
มีรายงานข่าวออกมาเหมือนกันครับว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรมาเลเซีย ซึ่งท่านเป็นประธานที่ประชุมอยู่นะครับ ท่านก็เปิดโอกาสให้ผู้แทนไทยชี้แจงเต็มที่เลย แล้วก็มีท่าทีคล้ายๆว่าอืมเห็นด้วยกับการชี้แจงนั้น ขณะที่ทางประธานรัฐสภากัมพูชา ซึ่งเป็นคนเสนอเรื่องนี้เองเนี่ยมีบางช่วงที่เห็นชัดว่ามีสีหน้ากังวล หรือถึงกับยกมือกุมขมับเลยทีเดียวครับ
ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องประชุมเอป้า แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะว่านอกเวทีประชุมเนี่ยก็มีการตอบโต้กันไปมาดุเดือดเหมือนกัน โดยเฉพาะข้อกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชาที่ดูจะแรงพอสมควรเลย
ใช่เลยครับ ทางโฆษกรัฐบาล โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา หรือแม้แต่ในสุนทรพจน์ของประธานรัฐสภาเอง ก็กล่าวหาไทยหลายเรื่องมาก ทั้งหาว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ใช้ความรุนแรง กักขังทหารกัมพูชา สิบแปด นายอย่างผิดกฎหมาย ละเมิดอธิปไตย ทั้งเรื่องสร้างรั้วลวดหนาม การประกาศกฎอัยการศึก อะไรพวกนี้ครับ
แล้วก็มีประเด็นร้อนๆ เรื่องเหตุการณ์ปะทะกันที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้วด้วยใช่ไหมคะ ที่กัมพูชาอ้างว่าทหารไทยใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ทั้งกระสุนยาง แก๊สน้ำตา หรือแม้แต่เครื่องเสียงความถี่สูง กับพลเรือนแล้วก็พระสงฆ์กัมพูชา ที่เขาบอกว่าแค่มาปกป้องที่ดินของตัวเองเท่านั้น
ประเด็นนี้ทางไทยก็ออกมาตอบโต้ชี้แจงละเอียดเหมือนกันครับ ทั้งจากโฆษกกองทัพบก แล้วก็คณะผู้แทนที่ AIPA เองด้วย
แล้วไทยโต้กลับว่ายังไงบ้างคะ โดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่ว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศก่อนเนี่ยค่ะ
ไทยสวนกลับทันทีเลยครับว่าจริงๆแล้วกัมพูชาต่างหากที่เป็นฝ่ายละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงก่อน โดยการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันเป็นอาวุธสงครามนะครับยิงใส่พื้นที่พลเรือนของไทยเมื่อเดือนกรกฎาคม จนมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บซึ่งมีเด็กๆรวมอยู่ด้วย
อือหือ
การกระทำแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายอาชญากรรมสงครามตามธรรมนูญกรุงโรมเลยนะ แล้วมันยังผิดทั้งกฎบัตรสหประชาชาติ อนุสัญญาเจนีวา กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ไอ ซี ซี พี อาร์ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ รวมถึงเรื่องสิทธิเด็กสิทธิคนพิการอีกเอ่อเพียบเลยครับ
นอกจากเรื่องจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้ว ไทยยังชี้ไปที่การละเมิดร้ายแรงอีกเรื่องหนึ่ง คือการใช้ทุ่นระเบิดต้องห้าม
ถูกต้องครับ ไทยกล่าวหาว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งเป็นอาวุธที่ร้ายแรงต่อพลเรือนมาก ที่นานาชาติเขาห้ามใช้ตามอนุสัญญาออตตาวา จนทำให้ทหารไทยบาดเจ็บพิการถาวรไป ไทยยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนนะครับ ว่าเป็นทุ่นระเบิดของกัมพูชา ที่ทหารเขาได้รับการฝึกมาให้ใช้ ขณะที่ไทยเราเนี่ยไม่มีทุ่นระเบิดชนิดนี้ในคลังแสงเลยแม้แต่อันเดียว
แล้วประเด็นเผชิญหน้าที่ที่บ้านหนองหญ้าแก้วล่ะคะ ที่กัมพูชาพยายามชูเป็นประเด็นว่าไทยใช้ความรุนแรงกับพลเรือน
เรื่องนี้โฆษกกองทัพบกไทยชี้แจงเป็นข้อๆเลยครับหนึ่งคือพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในอธิปไตยของไทยชัดเจน ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนอะไรเลย
ค่ะ
สองคือ ชาวกัมพูชากลุ่มนั้นน่ะเขาลุกล้ำเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยอย่างผิดกฎหมายมานานแล้ว ทางการกัมพูชาก็รับรู้ แต่กลับเพิกเฉย ทั้งที่ไทยก็ประท้วงไปหลายรอบแล้วสามคือ คนที่เข้าระงับเหตุการณ์หลักๆวันนั้นน่ะคือตำรวจควบคุมฝูงชนกับฝ่ายปกครอง ไม่ใช่ทหารนะครับ แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนสากลเป๊ะๆเลย คือเริ่มจากการเจรจา เตือน แล้วถึงจะใช้มาตรการควบคุมฝูงชนเท่าที่จำเป็นจริง ๆ เพราะว่าผู้ประท้วงเองก็มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว ใช้ไม้เป็นอาวุธ พยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทำลายเครื่องกีดขวางด้วย
ฟังดูเหมือนไทยจะมองว่ากัมพูชาเองก็อาจจะไม่จริงใจ แล้วก็อาจจะใช้ชาวบ้านเป็นเครื่องมือด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ไทยถึงขั้นประณามเลยนะครับว่ากัมพูชาไม่จริงใจในการแก้ปัญหา แต่กลับไปสนับสนุนผู้ประท้วง บิดเบือนข้อมูลเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของไทย แล้วก็ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการรุกล้ำดินแดน แถมยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าทหารกัมพูชาที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยซ้ำเนี่ยกลับไม่ห้ามปรามเลย แต่ดูเหมือนจะเอ่อสนับสนุนกลุ่มผู้ประท้วงเสียอีก
ยังมีเรื่องปราสาทพระวิหารอีกที่กัมพูชาเขากังวลว่าปฏิบัติการของไทยจะไปกระทบกระเทือน
อันนี้ไทยก็ยืนยันไปครับว่าปฏิบัติการใด ๆ ก็ตามไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวปราสาทแน่นอน แล้วก็ได้แจ้งทางยูเนสโกให้รับทราบแล้วด้วย คือจุดยืนรวมๆของไทยก็คือ เรายึดมั่นในหลักการของ ยู เอ็น กฎหมายระหว่างประเทศ สิทธิมนุษยชน ค่านิยมของอาเซียน แล้วก็สนับสนุนการแก้ปัญหาอย่างสันติ ผ่านกลไกทวิภาคีที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละครับ
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริงๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนธรรมดาธรรมดา แต่มันโยงไปถึงประวัติศาสตร์ กฎหมายระหว่างประเทศ การเมืองในภูมิภาค คือเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าจะให้เข้าใจจริงๆ คงต้องย้อนกลับไปดูที่รากของปัญหานี้เลยใช่ไหมคะว่ามันมาจากไหนกันแน่
ใช่ครับ ปัญหาพื้นฐานจริง ๆ มันอยู่ที่เรื่องเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนมาตั้งแต่สมัย สมัยอาณานิคมฝรั่งเศสแล้วล่ะครับ แผนที่ที่ทำขึ้นในยุคนั้น โดยเฉพาะแผนที่แนบท้ายสัญญาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แล้วก็ที่เกี่ยวกับบริเวณสามเหลี่ยมมรกตซึ่งเป็นรอยต่อไทยลาวกัมพูชาเนี่ย มันมีจุดที่เปิดให้ตีความแตกต่างกันได้เยอะมาก
ซึ่งความไม่ชัดเจนนี้แหละที่เคยประทุเป็นเรื่องใหญ่มากๆมาแล้วตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรณีปราสาทพระวิหารใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ครั้งนั้นกัมพูชาเลือกใช้เวทีศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ แล้วศาลก็ตีความคำพิพากษาเดิมที่เป็นประโยชน์กับทางกัมพูชา ความสำเร็จครั้งนั้นเลยทำให้ดูเหมือนว่ากัมพูชามองว่าศาลโลกเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการจัดการข้อพิพาทกับไทย ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่าเขาเตรียมจะยื่นฟ้องเรื่องพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ตาควาย หรือแม้แต่เรื่องสามเหลี่ยมมรกตอีก
ขณะที่ไทยเราดูจะอยากให้คุยกันเองมากกว่าผ่านกลไกทวิภาคีอย่าง จี บี ซี หรือ อาร์ บี ซี ไม่อยากให้เรื่องไปถึงศาลโลก อันนี้คือความแตกต่างในแนวทางที่ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่เป็นความท้าทายของกลไกแบบเดิมๆเลยนะ เพราะการเจรจาสองฝ่ายมันมักจะติดขัด เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีจุดยืนของตัวเอง มีประวัติศาสตร์ มีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ ส่วนกลไกในระดับภูมิภาคอย่างอาเซียน หรือแม้แต่ทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียนเอง ก็อาจจะยังขาดเอ่อที่เรียกว่าเขี้ยวเล็บ หรืออำนาจในการบังคับใช้จริงๆจังๆสักเท่าไหร่
แล้วถ้ามองไปที่กลไกระดับโลกอย่างศาลโลกหรือ ยู เอ็น ล่ะคะ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงในการจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาลักษณะนี้
ข้อดีก็คงเป็นเรื่องความเป็นกลาง ความน่าเชื่อถือนะครับ มันมีกรอบกฎหมายรองรับชัดเจน มันช่วยลดความเสี่ยงที่เรื่องจะบานปลายไปสู่การใช้กำลังได้ แต่ข้อจำกัดมันก็มีเยอะ อย่างศาลโลกเองเนี่ย ไทยเราก็ยังไม่ได้ประกาศรับเขตอำนาจศาลโดยตรงในคดีประเภทนี้ ทำให้การจะฟ้องคดีใหม่อาจจะไม่ง่ายนัก แล้วกระบวนการมันก็ยาวนานมาก หรือกลไก ยู เอ็น อื่นๆ ก็อาจจะติดขัดเรื่องอำนาจอธิปไตย หรือการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องอีกครับ
เห็นในข้อมูลที่เรามีมีบทความวิเคราะห์ที่พูดถึงแนวทางการจัดการความขัดแย้งในยุคใหม่ด้วย มันมีเครื่องมืออะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับในยุคนี้ เทคโนโลยีมันช่วยได้เยอะมากจริงๆ ทั้งการใช้ดาวเทียม ใช้โดรนติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์เลยนะ การใช้ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล คาดการณ์ความเสี่ยง มีแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ มาช่วยในการสื่อสาร แล้วก็มีแนวคิดเรื่องการทูตแบบไม่เป็นทางการ หรือที่เรียกว่า Track ทู ที่ให้คนนอกวงการอย่างเช่น นักวิชาการ ภาคเอกชน มาช่วยกันคิดหาทางออกนอกกรอบเดิมๆรวมถึงการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจ อย่างการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานร่วมกัน ส่งเสริมการค้าชายแดน หรือการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารให้ดี ป้องกันข่าวปลอม แล้วก็มีพวกระบบเตือนภัยล่วงหน้าอะไรพวกนี้ครับ
พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจแล้ว อันนี้เป็นอีกมิติที่กระทบหนักจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่มีการปิดด่านไปเนี่ย ความเสียหายนี้ประเมินกันว่ามหาศาลเลย
ใช่ครับ หนักมากจริง ๆ ครับ ศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสเขาประเมินว่าความเสียหายอาจจะสูงถึง หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือนเลยนะครับ
โหเยอะมาก
ถ้าดูเฉพาะการค้าชายแดนอย่างเดียวเนี่ย อาจจะหายไปเดือนละ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท มันกระทบหมดเลย ทั้งการส่งออกสินค้าไทยไปกัมพูชา อย่างพวกเครื่องดื่ม ชิ้นส่วนรถยนต์ สินค้าเกษตรแปรรูปต่างๆ แล้วมันก็กระทบการนำเข้าวัตถุดิบสำคัญสำคัญกลับมาด้วย อย่างผัก เศษอลูมิเนียม มันสำปะหลัง ซึ่งพวกนี้มันเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่อเนื่องของไทยเราเอง อาจจะกระทบเป็นลูกโซ่ได้เลยครับ
นึกภาพตามเลยค่ะว่า ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่เคยค้าขายกันทุกวัน จู่ๆรายได้หายไปหมด มันคงจะหนักหนาจริง ๆสำหรับคนตัวเล็กตัวน้อยตามแนวชายแดน
ใช่เลยครับ ผลกระทบระดับครัวเรือนเนี่ยรุนแรงกว่าตัวเลขภาพรวมเศรษฐกิจประเทศเยอะมาก มีข้อมูลจากตลาดช่องจอมที่สุรินทร์บางร้านบอกรายได้ลดไป ยี่สิบ เท่า
ยี่สิบ เท่า
ครับ โครงการก่อสร้างแถวนั้นก็หยุดชะงัก ร้านค้าในหมู่บ้านลูกค้าหายไปครึ่งหนึ่ง เกษตรกรก็ขายของไม่ได้ บางคนต้องอพยพก็มี ขนาดธุรกิจค้าส่งใหญ่ๆ ยอดขายยังลดไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์คือมันเจ็บกันทั่วหน้าจริง ๆ แม้ว่าในภาพรวมใหญ่มูลค่าการค้ากับกัมพูชา อาจจะคิดเป็นแค่ราวๆ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกทั้งหมดของไทยก็ตาม อันนี้ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทย แต่สำหรับคนที่พึ่งพามันโดยตรง นี่คือวิกฤตเลยครับ
แล้วภาคธุรกิจเขาปรับตัวหรือรับมือกันยังไงบ้างคะตอนนี้
พวกรายใหญ่หรือค้าส่งบางส่วน ก็พยายามหันมาเน้นขายในประเทศมากขึ้น ส่วนรายย่อยเนี่ยทางหอการค้าจังหวัดอย่างที่ศรีสะเกษสุรินทร์ก็พยายามเข้ามาช่วยนะครับ ช่วยหาตลาดใหม่ ๆ ให้ แต่ทุกคนก็กังวลเหมือนกันว่า ถ้าเรื่องนี้มันยืดเยื้อต่อไป ตลาดชายแดนที่เคยคึกคักมากๆ อาจจะซบเซาไปเลย หรือคู่ค้าอาจจะหันไปใช้เส้นทางอื่น ผ่านลาวหรือเวียดนามแทนถาวรไปเลยก็ได้
มีประเด็นเรื่องการพิจารณาเปิดด่านอรัญประเทศเป็นการเฉพาะกิจด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีเอกชนอย่างเช่น ญี่ปุ่นเขาร้องขอมาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์
ครับ มีข่าวว่าในที่ประชุม จี บี ซี มีการหยิบยกเรื่องนี้มาพิจารณากันอยู่ เพื่ออาจจะผ่อนปรนให้มีการขนส่งชิ้นส่วนอุตสาหกรรมบางอย่างได้ เพื่อไม่ให้มันไปกระทบห่วงโซ่การผลิต หรือ supply chain ของอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งไทยเราเป็นฐานการผลิตรถกระบะส่งออกที่สำคัญของโลกเลยนะครับ แต่เรื่องนี้ดูเหมือนจะมีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนออกไปทำให้คนเข้าใจผิด คิดว่าจะเปิดด่านปกติ จนเกิดเป็นกระแสต่อต้านขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน
แสดงว่ารัฐบาลต้องสื่อสารเรื่องนี้ให้เคลียร์มากๆเลยนะคะ ว่ามันต่างจากการเปิดด่านทั่วไปยังไง แล้วเงื่อนไขด้านความมั่นคงเดิมๆมันยังอยู่ครบถ้วน
ถูกต้องเลยครับ ต้องชัดเจนว่านี่อาจจะเป็นแค่การผ่อนปรนเฉพาะกิจ เพื่อรักษา supply chain เท่านั้น ไม่ใช่การเปิดการค้าทั่วไป แล้วก็ต้องย้ำเงื่อนไขหลัก สาม ข้อด้านความมั่นคงที่เราคุยกันไปตอนต้น ทั้งเรื่องทุ่นระเบิด การถอนกำลังถอนอาวุธหนัก แล้วก็การจัดการอาชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงการยึดถือแนวเขตตามแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ที่ใช้กันอยู่จนกว่าจะมีการปักบันเขตแดนร่วมกันหรือ เจ บี ซี เสร็จสิ้นเสียก่อน เงื่อนไขเหล่านี้ยังต้องคงอยู่สำหรับการเปิดด่านถาวรครับ
แล้วมุมมองของภาคเอกชนโดยรวมล่ะคะ เขาให้น้ำหนักระหว่างความมั่นคงกับเศรษฐกิจยังไงในสถานการณ์แบบนี้
ส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าความมั่นคงของชาติมันต้องมาอันดับแรกนะครับ คือยอมเสียดินแดนไม่ได้ แม้ต้องจะเจ็บตัวทางเศรษฐกิจไปบ้าง แต่ขณะเดียวกันก็อยากให้รัฐบาลหาทางเจรจาอย่างสันติวิธีที่ไม่เสียเปรียบ แล้วก็อยากให้สถานการณ์มันกลับมาปกติ ค้าขายกันได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็มีข้อเสนอเหมือนกันนะครับว่า น่าจะลองแยกคุยเรื่องเศรษฐกิจออกจากเรื่องความมั่นคงได้ไหม เพื่อลดผลกระทบเรื่องปากท้องไปพลางๆก่อน
มีแนวคิดเรื่องใช้การพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน เป็นเครื่องมือสร้างสันติภาพด้วยเหรอคะ
มีครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจว่า ถ้าเราสามารถทำให้พื้นที่ชายแดนมันเจริญมากๆ มีผลประโยชน์ร่วมกันมากๆ ทั้งสองฝ่ายอาจจะยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นไม่ให้ความขัดแย้งมันบานปลายจนกระทบผลประโยชน์ตรงนั้น นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการกระจายความเสี่ยง อย่างที่ศรีสะเกษเองก็พยายามพัฒนาเศรษฐกิจด้านอื่นๆ เช่น เกษตรแปรรูปหรืออุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ไม่ได้พึ่งพาแค่การค้าชายแดนอย่างเดียว
ค่ะ ฟังทั้งหมดแล้วยิ่งเห็นชัดเลยนะคะว่าสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาครั้งนี้ มันซับซ้อนแล้วก็มีหลายชั้นมากๆจริง ๆ ทั้งเรื่องการเมือง ความมั่นคง ประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ ปากท้องของผู้คน การเผชิญหน้ากันที่ AIPA ก็เป็นแค่ฉากหนึ่งเท่านั้น ที่สะท้อนความขัดแย้งเชิงโครงสร้าง และความท้าทายในการหาจุดที่มันลงตัว ระหว่างผลประโยชน์ของชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็หลักการสากลต่างๆ
ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด เทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ ประเทศไทยเราควรจะปรับยุทธศาสตร์ในการจัดการ ความขัดแย้งชายแดนยังไงดี จะสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตยอย่างเข้มแข็ง กับการเปิดรับบทบาทของกลไกภายนอก หรือการใช้เครื่องมือใหม่ๆ ที่เราคุยกันไปอย่างเทคโนโลยี หรือ Track to Diplomacy ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสันติภาพ และเสถียรภาพที่แท้จริงและยั่งยืนในยังไง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดกันต่อยาวๆเลยครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกประเด็นความขัดแย้งชายแดนไทย-กัมพูชา และเหตุการณ์ที่ AIPA ในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ